โปรโมชั่นส่งท้ายปีครับผมจัดให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยครับ คันที่หนึ่งเป็น Komatsu PC สามสิบ mr สาม รุ่นใหม่ล่าสุดครับคันนี้ สภาพสวยๆนะครับ รูปแบบหลังคาบูมตรงแท็กเหล็กใบมีดบุงกีออปชั่นครบๆแบบนี้นะครับ ใช้งานดีใช้งานทน ส่งให้ลูกค้าทั่วประเทศไทยครับ คุณลูกค้าท่านใดมองหาไซส์ขนาด สามสิบ หรือว่า สาม ตันอยู่นะครับผมรุ่นใหม่ล่าสุดดูแลง่ายคันนี้เลย ราคาปกตินะครับ คันนี้ขายอยู่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท จัดไปครับเพียง ลด สามหมื่น ครับ จัดไปเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ส่งให้คุณลูกค้าฟรีทันทีทั่วประเทศไทยครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ ภายในเดือนธันวาคมนี้เท่านั้นเลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ คุณลูกค้าจองเข้ามาได้ครับ ศูนย์หกหนึ่งหกเก้าหกศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ฝ่ายขายรอรับสายคุณลูกค้าทุกๆท่านอยู่นะครับผม โปรโมชั่นส่งท้ายปีครับผมจัดให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยครับ คันที่หนึ่งเป็น Komatsu PC สามสิบ mr สาม รุ่นใหม่ล่าสุดครับคันนี้ สภาพสวยๆนะครับ รูปแบบหลังคาบูมตรงแท็กเหล็กใบมีดบุงกีออปชั่นครบๆแบบนี้นะครับ ใช้งานดีใช้งานทน ส่งให้ลูกค้าทั่วประเทศไทยครับ คุณลูกค้าท่านใดมองหาไซส์ขนาด สามสิบ หรือว่า สาม ตันอยู่นะครับผมรุ่นใหม่ล่าสุดดูแลง่ายคันนี้เลย ราคาปกตินะครับ คันนี้ขายอยู่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท จัดไปครับเพียง ลด สามหมื่น ครับ จัดไปเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ส่งให้คุณลูกค้าฟรีทันทีทั่วประเทศไทยครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ ภายในเดือนธันวาคมนี้เท่านั้นเลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ คุณลูกค้าจองเข้ามาได้ครับ ศูนย์หกหนึ่งหกเก้าหกศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ฝ่ายขายรอรับสายคุณลูกค้าทุกๆท่านอยู่นะครับผม